ค่ะแหม่มก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านปอประทีปนะคะ อยู่ที่ซอยรามอินทรานะคะ เดี๋ยวตอนนี้แหม่มจะสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เล็ก เล็กหมู เล็กหมู หนึ่ง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพี่นัทเขาจะกินอะไรนะคะ เล็กหมูหนึ่งหรือว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ พี่นัทพี่นัทเอาอะไรคะ เส้นหมี่หรือว่าอะไร
เส้นหมี่น้ำตก
หมี่ เล็กหมูตก หมี่ หมี่หมูตก สองเหรอคะ สองใช่ไหม มี มีหมูตกสอง เล็กหมูตกหนึ่ง อันนี้อุ๊ย มุ้งมิงมาก ตอนนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นกากหมูเจียวนะคะ กากหมูเจียว พี่นะคะ จริงๆแบบก็ยังไม่ค่อยหายดีนะพี่นะซื้อมาสองอันเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่กินเองค่ะ ให้เขาไปไป
เอาไปเอาไปให้เขาเลย อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่นะคะ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะคะ อยู่ที่ซอยรามอินทราสิบสี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะแหม่มก็กำลังรอก๋วยเตี๋ยวอยู่ พี่นัทก็รอ แล้วเขาไปซื้อ แล้วพี่นัทไม่เอาผักมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เอาผัก เอาผักอะไรมา อุ้ยทำไมเอามามุ้งมิ้งอีกแล้วคะแค่นี้เหรอ
มันมีแค่นี้
อ๋อ ก็เอาแค่นี้ เอาเท่าที่เราทาน
ถั่วงอกไม่
อันนี้มันใบใหญ่มากเลย
ถั่วงอกเอาไหมไม่เอา
ไม่เอาจ้ะ ชอบถั่วงอกสุกค่ะ อันนี้เรารอก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
เอามะละกอ
ฮะ ทำไมมะละกอน้องเป็นแบบนั้นน่ะ น้องไม่งามเหมือนมะม่วงเลยเนาะ มะม่วงเขางาม มะละกอไม่งาม ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของแบมเองนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ ลูกชิ้นหมู น้ำตก ส่วนของพี่นัทนะคะ จะกินเป็น เส้นหมี่ค่ะ พี่นัททำไมชอบเส้นหมี่อ่ะ อร่อย อร่อยใช่ไหมคะ อ่ะ เอามาให้แบมด้วยค่ะ อันนี้แบมกินเป็นเส้นเล็กนะ โอ้ยหิวมากเลยตอนนี้ ขอบคุณค่ะ อ่านี่นะคะ เราไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเผ็ดมาก พี่นัท พี่นัทหยิบใบเล็กๆให้แบมหน่อย เอาใบเล็กๆ ใบโหระพาเล็กๆนี่ไงใบเล็ก
ไม่มีใบใหญ่
มาเอามาเลย ให้ ให้ ให้แบบว่าเป็นกลิ่นหอมของก๋วยเตี๋ยว
ใบใหญ่ๆ
นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกิน อ่า กากหมูเจียวด้วย
น้าแหม่มไม่ต้องทานค่ะ
ไม่ค่ะ แม่ก็จะทานค่ะ เพราะว่าแม่อยากทานนะคะ
ไม่เอาค่ะ
แล้วก็พี่จะปรุงด้วยเหรอ อ่ะหยิบไป ยังไม่พออีกเหรอ ความเผ็ดนะ มันเผ็ดแล้วนะ เอาเลยตามสบาย ถ้าทำหกนะจะหัวเราะให้ ทำหกจะหัวเราะให้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา ผสมผสาน ก๋วยเตี๋ยวเข้าด้วยกันดีกว่า โอ้ยอันนี้กระเด็น แล้วใส่เยอะ แล้วชอบพี่นะใส่น้ำตาลเยอะ ไม่ต้องใส่เยอะมันแค่ของแค่นั้นเอง อันนี้แบบไม่ปรุงเลยนะคะ เพราะว่าแมมคิดว่าอร่อยอยู่แล้ว อ่ะเก็บภาพแป๊บหนึ่งก่อนที่จะกิน นี่ เอาออกไป พอเราปรุงเสร็จแล้วเราต้องปิด ฝาให้เรียบร้อยนะคะทุกคน กินก่อน โอ้ยร่วง อือหือ อร่อยอ่ะ นี่มันไม่ใส่พริกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะกินกี่ชาม แต่ไม่ใช่สองชามรวดเลยอ่ะ กากหมูเจียวจุกๆ กากหมูเจียวจุกๆค่ะ เดี๋ยวเราสั่งเส้นหมี่อีกดีกว่า อืม อร่อยมาก อันนี้เขาจะขายชามละ ยี่สิบบาทนะคะ เขาขึ้นราคายังยัง เส้นเล็กธรรมดา ยี่สิบ พิเศษ สามสิบ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม มีนกเขาด้วย นกแอบจะหิว อันนี้พี่นาเอามารวมกันเลยเหรอ แล้วเอาอีกไหม แน่ใจว่าสองชามอิ่ม แต่มันจะกินอีก อันนี้ตับนะคะทุกคน ตับ อืม อร่อย เขาก็จะมีเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ พริกเขาจะดำมากนะ อันนี้จะเป็นพริกดำแบบลองใส่พริกเพิ่มดีกว่า ใส่พริกเพิ่มไป พริกกะเหรี่ยง อืม เอามาเก็บไว้ตรงนี้ เอาไปให้พี่หมดเลยกากหมูอะ กากหมูไม่เอาละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ